นี่ครับก่อใกล้เสร็จแล้ว แกบอก ก่อวันนี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ได้ก่อสุดนะครับ จากนู่นมาครับ ถึงนู่นครับที่ประมาณ ยาว200 เมตร แกก่อถึงนี่นะครับถมดินครับ กว้าง50 เมตร
บุษบาเกิดมากับความสดใส
โอ้ น่าจะประมาณ300 คันครับแกว่า
โลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันชื่นชมจากร้อยมาลัย
50 คูณ 50
โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายกันไป
เอาลุงเจ้าก้อมานี้ก็เป็นเท่าไหร่50คูณ50เออ
ชื่นใจ
50 เมตรเด้อ ฮอตบ่ เอาบ่ เออ60คูณเท่าไหร่50เออ กว้างเท่าไหร่นะ กว้างนี่ดิ31ดิ60คูณ30เอาสูงเท่าไหร่วะนะห่มนะเมตรนึง60เว้ย
แล้วเธอเกิดมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลือ โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป ดอกไม้มันหายไป จากโลกมันกว้างใหญ่
ถ้าจกซ่าไว้ข้างล่างนี้จะแกนเราสบายเลยนะ
ไอ้พวกเอา
บ่ต้องเอากวาง
น้ำมันมีเฉพาะหน้าฝน
บ่มันไหนเก็บอยู่มั้งน้ำนะ
หน้าฝนก็แห้งหมดพอไอ้ฝนก็แห้งหลังมันแห้ง
ได้
หลังนี่ ไม่ฝน
เอ้า เต็ดซ่าลุงดอนมันต่ำ ก็ตีออกตลอดเดี๋ยวนั้นนะ
อันนี้มันมีตาน้ำ
ทางหิมสูงกว่า เฮ้ยมันอยู่ลุ่มนะครับข้างล่างนะ
ถ้าพอไอ้ฝนก็ อยู่ตรงท้ายที่แล้วนะ
ลึกวะ
โอ้ลึกนะ มีเฉพาะหน้าฝน
โอ้ยบ่ยากเนี่ย
ออกแรงมาแห้ง
เอา15คูณ15โอ้ <laughs> เอาซื้อใบบักใส่เลยเดี๋ยว
ความจริงนั้น
ถ้าใบดำนะ
โลกที่มันไม่มีดอกไม้เหลืออยู่
โอ้ย เดี๋ยวนี้มี มันยัดกันค่าย
มากมายเท่าไรก็ไม่รู้ ไปไม่เคยดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร
มันเป็นไอ้ออกดินขี้ทรายเด้นะวะ ดินล้วนดินทรายอ่ะ
ตามมาก็ ขอลูกไป
เอา วันนี้เด้อหมอซ่อนประคำนะ ถ้าขุดกลางซ่อนประคำนะโอ้ใส่ได้อยู่เด้อนะ <laughs> คุยว่าบ่แห้งอ่ะ หากประคำมันออมไว้อะ ถ้าสมมติเป็นซ่อนประคำมี